เราจะเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง 18 หมายเลขขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะชุดอลังการมากเดี๋ยวดิฉันต้องหาที่หลบก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่พอหรือเปล่าค่ะ เชิญค่ะ ไล่เรียงกันมาเลยนะคะตั้งแต่หมายเลข1นะคะ ก็มีทั้งเท่าที่เห็นวันนี้นะคะมีทั้ง ตัวของอนิเมะนะคะมังงะ รวมถึงวิดีโอเกมแล้วก็โทคุซัตสึก็มีแทบจะครบเลยนะคะ พอไหมคะอาจจะต้องกระเถิบ ขึ้นด้านหน้ากระเถิบกันมาสักนิดหนึ่ง พอ น้องบอกไม่เป็นไรค่ะปีกใหญ่มากเกรงใจเพื่อน งั้นขอเว้นที่ให้เห็นน้องที่ใส่ปีกด้านหลังสักนิดนึงด้วยนะคะโอเค ตอนนี้นะคะครบทั้ง 18 หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังคอมเมนต์จากทางด้านของคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านกันหน่อยดีกว่า นะคะว่าวันนี้เนี่ยแต่ละน้องๆหลายๆท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจจะเป็นคอมเมนต์ภาพรวมแล้วกันนะคะเริ่มจากท่านแรกเลยสำหรับบก.ยุตาของเราค่ะคุณพิทูล ติรพัฒนพันธ์ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมพิทูล ตีรพัฒนพันธ์ครับก็บก.ยูตะจากสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับก็ ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่อง กติกาเนาะเพราะว่าคราวนี้ก็เป็นงานที่ผมเชื่อว่าเราอยู่ในช่วงผ่อนคลายซึ่งกติกาบางอย่างก็ผ่อนคลายตามไปด้วยครับทำให้เราได้เห็นโชว์ที่ เหมือนกับ เรากำลังไปเที่ยว สวนสนุกหรือ theme park อะไรสักอย่างนะครับแล้วมีโชว์ให้ดูบนเวทีแล้ว live show สั้นๆสนุกๆแบบนี้ครับ ที่น้องๆในวันนี้ทำได้ผมว่าได้ความรู้สึกแบบนั้นเป๊ะเลยและถ้าเราพูดถึงเรื่องการแข่งขันนะครับเพราะมันมีกติกามีเรื่องของคะแนน ในวันนี้ที่ผมให้ไปอะครับมีทีมที่ได้คะแนนสูงๆเท่ากันนะตั้งหลายทีมนะครับ ดังนั้นเลยตอบยากนะครับว่า อ๋อแต่ละทีมก็มีจุดเด่นของตัวเองแล้วก็น้องๆแต่ละคนมีจุดเด่นของตัวเองแล้วก็ขยายจุดเด่นพวกนั้นออกมาครับดูสนุกมากครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณบก.ยุตะของเราด้วยนะคะก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะวันนี้แล้วก็การแสดงก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะไปต่ออีกหนึ่งท่านค่ะคุณกวินค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับกวินนะครับจากบริษัท Next Dream Express นะครับก็ จริงๆแล้วผมสารภาพตามตรงว่าผมไม่ค่อยได้เป็นกรรมการนานแล้ว สมัยก่อนเยอะตอนนี้น้อยจะมีอวตารเป็นแทนตลอดนะครับก็จริงๆแล้วงานประกวดคอสเพลย์เนี่ยจริงๆสำหรับผมแต่เข้าติดตามข่าวสารมาตลอดเนี่ย จริงๆห่างหายไปนานเนาะหลังจากมีช่วงโควิดเนี่ยทำให้การรวมตัวกันอย่างเงี้ยมันทำได้ยากก็ ส่วนตัวยังชื่นชอบมาเป็นกรรมการอยู่นะครับใครเชิญใครเรียกเชิญได้เพราะว่า ผมชื่นชอบการแสดงของน้องๆที่ create จาก character จากการ์ตูนหรือจากเกมหรือจากแอนิเมชันที่ตัวเองชื่นชอบออกมาเป็นงานแสดงเนี่ย และยิ่งเดี๋ยวนี้เขามีการประกวด World Cosplay นะครับเนื่องจากในกฎกติกาทั้งหลายก็จะเริ่มมี adapt ให้ใกล้เคียงกัน คือมีเรื่องการจำกัดการขึ้นการลงการแสดงมันทำให้ พอมันเป็นมาตรฐานเดียวกันวิธีการคิดหรือกลวิธีการคิดในการทำการแสดงมันจะถูกจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันต้องจบให้ได้ใน1 ชั่วโมงเนี่ย1 นาทีครึ่งคุณทำกันได้แหละ ถามผมก็บางคนก็ ขออนุญาตว่าบางคนเราเจอกันมานาน เราคงเจอหลายงาน เชี่ยวชาญมากนะครับเรื่องการประกวดก็จะสามารถจำกัดเวลาตัวเองได้เลยทันทีว่าเด็กนี้ต้องทำแบบนี้มีการพากย์มาเรียบร้อยแล้วด้วย อันนี้ผมค่อนข้างให้เครดิตกับคนที่ทำงานพากย์มาแล้ว sync ตัวเองได้ตรงกับตัวสิ่งตัวเองแสดงมา ก็ให้คะแนนตรงส่วนนั้นสูง เรื่องชุดก็ อย่างที่ว่ากันก็คือเดี๋ยวนี้ชุดแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันแล้วทุกคนก็สามารถทำออกมาได้ดีหมดก็ที่เหลือก็คือพวกที่เล่นการแสดงแบบ action เนี่ยต้องระวังหน่อยมันทำได้ง่าย คนที่แสดง action แล้วไม่ชุดไม่หลุดกลางคันอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเก่งกาจการทำชุดก็จะได้คะแนนสูงไป นะครับ โดยพื้นฐาน จริงๆส่วนหนึ่งที่ดีใจที่สุดเลยเนี่ยผมเห็นคนคอสเพลย์หน้าใหม่ๆโผล่ขึ้นมานะครับและยังเล่นการแสดงอยู่คืออย่างนี้เราต้องแยกกันก่อนว่าคอสเพลย์ในกลุ่มที่คอสเพลย์จริงๆที่เขาคอสเพลย์ไปถ่ายรูปหรือไป private อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่คอสเพลย์เพื่อการแสดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ผม ส่วนตัวค่อนข้างเห็นน้อยอาจจะเพราะเวทีน้อยด้วยก็ยินดีที่ทาง GYu Creative ยังจัดงานแบบนี้อยู่ให้น้องๆได้มาสนุกกันและแสดงฝีมือกันแล้วก็ได้เห็นผลงานของเพื่อนและพัฒนาตัวเองต่อไปอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในการคอสเพลย์ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหถือว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากๆและอย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะเห็นคอสเพลย์เยอะแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบ act แค่ถ่ายรูปแต่การแสดงที่แบบมี inner แบบนี้แล้วทำให้เราแบบได้มาเห็นเราได้มาดูแล้วเหมือนเราได้เข้าไปในอนิเมะหรือว่าเกมนั้นๆจริงๆเนี่ยมันมีให้ดูได้น้อยแล้วนั่นเองนะคะ มาที่ท่านสุดท้ายนะคะที่ต้องบอกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการคอสเพลย์อย่างยาวนานจริงๆนะคะสำหรับคุณคม กุญชร ณ อยุธยาคุณ Googgig ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดงานและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้จัดเวทีแสดงออกของน้องๆในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมกันแสดงในวันนี้นะครับในการประกวด วันนี้รู้สึกว่ามีความหลากหลายค่อนข้างมากนะครับมีทั้งแนวที่แบบมาแนวเต้นแนวแอคชั่นแนวดราม่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เราได้เห็นทั้งชุดผ้าชุดเกราะชุดแนวแบบวิจิตรแนว monster อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ วันนี้รู้สึกว่าดูแล้วสนุกนะครับผมว่าแบบดูแล้วเพลินอะไรอย่างนี้แล้วก็เวทีนี้ค่อนข้างเป็นเวทีที่ผมว่ามีความท้าทายอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็ยอมรับว่าเวทีนี้ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับคนที่ขึ้นมาเป็นประกวดเดี่ยวอย่างนี้เนี่ยบางทีถ้าเราตั้งสติไปดีเนี่ยเราจะรู้สึกแบบหลอนนิดนึงว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนของเวทีเป็นต้นนะครับเวทีนี้ทั้งกว้างทั้งสามารถเดินมาข้างหน้าก็ได้ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าหลายคนวันนี้ก็จะมีแบบต้องคิดล่วงหน้าว่าจะทำยังไงดีกับเวทีนี้นะครับแล้วก็ อย่างวันนี้ก็มีเรื่องของจับเวลานะครับก็ถือว่าซ้อมนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกึ่ง mini World Cos นะครับก็ผมคิดว่าวันนี้น้องๆผู้ประกวดทุกคนที่มาเนี่ย น่าจะได้อะไรกลับไปบ้านนะครับเรื่องของประสบการณ์นะครับ วันนี้หลายคนบางคนอาจจะไม่เคยเจอเวทีที่แบบโอ้โหมีจับเวลาจริงจังอะไรขนาดนี้เนี่ยวันนี้เรากลับไปทบทวนได้ว่าเราตั้งสติโอเคไหมเราวางแผนโอเคไหมเนี่ย เวทีเนี้ยจะทำให้เราอ่ะสามารถไปสู้กับเวทีที่มันเข้มข้นหรือว่าเวทีที่มันแบบกฎกติกาละเอียดกว่านี้ได้เยอะนะครับตรงนี้ผมว่าตรงนี้ต้องขอบคุณว่าเวทีเนี้ยสามารถทำให้ได้ตรงนี้จริงๆนะครับ คิดว่าวันนี้ผู้ประกวด ผมปรบมือให้ทุกคนนะครับแล้วก็ ในฐานะคนคอสเพลย์เนี่ยผมชื่นชอบคอสเพลย์เยอร์ทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ แต่ในฐานะกรรมการเนี่ยเราเองก็มีหน้าที่ที่ต้องตัดสินว่าใครจะได้รางวัลนะครับก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้ได้รับรางวัลแล้วปรบมือให้กับผู้ประกวดทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคณะกรรมการทั้ง3ท่านเลยอย่างที่บอกไป อย่างที่คณะกรรมการบอกไปนะคะคุณกิ๊กบอกไปว่าเวทีพอเวลาเวทีใหญ่ มาคนเดียวและถ้าเผื่อว่าคุณสามารถที่จะใช้พื้นที่เวทีทั้งหมดได้แบบกลมกลืนนะมันก็เป็นอีกหนึ่ง point ที่ทำให้คุณได้คะแนนหรือแม้กระทั่งอย่างตอนนี้เนี่ยเวทีนี้นะคะ HACKaTHAILAND ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเน้นในเรื่องของดิจิทัล เรื่องของฉากด้านหลังที่บางทีอาจจะมีการเตรียมมาแล้วก็มี action หรือว่ามีตัวกราฟิกอะไรก็ตามที่มันไปเสริมให้การแสดงของเราสมจริงมากยิ่งขึ้นตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น้องๆเนี่ยน่าจะนำไปพัฒนาได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าต้องบอกเลยว่าคอสเพลย์พอเป็นการประกวดอะทุกอย่างบนเวทีเมื่อคือขึ้นมาบนเวทีแล้วมันคือ ที่ของคุณ คุณใช้ได้ทุกพื้นที่จริงๆนะคะอันนี้ก็วันนี้เห็นหลากหลายจริงๆอย่างที่บอกไปนะคะได้เห็นทุกรูปแบบเลยแต่อย่างที่บอกเมื่อเป็นการประกวดก็จะต้องมีผู้ชนะนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเอาล่ะตอนนี้ผล อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวตรงนี้น้องๆจะแอบดูหรือเปล่า <laughs> ผลอยู่ในมือของดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นแทนนะแอบตื่นเต้นแทนอะแต่ว่าแน่นอนเมื่อมีการประกาศผลรางวัลเราก็ต้องมีทางด้านของผู้มอบรางวัลนั่นเองนะคะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะผู้ที่จะให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับน้องๆบนเวทีนะคะขอกราบเรียนเชิญดร.ภาสกรประถมบุตรค่ะรองผู้อำนวยการใหญ่ดีป้านะคะ ให้เกียรติในการขึ้นมอบรางวัลค่ะให้กับผู้เข้าประกวดด้วยค่ะ เราจะเริ่มประกาศนะคะกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ แสดงความยินดีด้วยกับคุณ นฤมลยูซุปนะคะจากเพจยานออเดอร์ค่ะ inner ดีชุดดีนะวันนี้มาแบบว่าน่ารักสดใสเลยนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ แสดงความยินดีด้วยนะกับ ทีมหนึ่งเดียวของการประกวดในครั้งนี้ค่ะการโร่ค่ะ ชอบมากนะคะสำหรับการใช้เอฟเฟกต์ด้านหลังนะคะเพื่อให้เข้ากับการ action หรือการต่อสู้นะคะ แหมเสียดายที่แบบว่าอาจจะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่ไม่แข็งแรงนะคะทำให้โดนตัดคะแนนตรงนั้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ถือว่าวันนี้ชุดอลังการมากยินดีด้วยค่ะ และมาถึงรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวด Cosplay Grand Prix บนเวที HACKaTHAILAND แห่งนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ แสดงความยินดีด้วยกับคุณ ศักดิ์ฤทธิ์มั่งมีทรัพย์จากอมเมียวจี ชุดอลังการจริงๆอ่ะ และ การไร่รำของเขานั้นชดช้อยมากๆจริงๆนะคะทำให้เราแบบว่า อินไปกับตัวละครได้เลย แสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอเชิญผู้ได้รับรางวัลนะคะทั้ง3ท่านนะคะ ถ่ายรูปร่วม กันอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะสำหรับการประกวด Cosplay Grand Prix ในปีนี้บนเวที HACKaTHAILAND นั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปวันนี้เราได้เห็นการประกวดที่ค่อนข้างหลากหลายจริงๆนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะกับเรียนเชิญคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านนะคะให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียนเชิญคุณพิธูร ตีรพัฒนพันธ์นะคะ editor จากวิบูลย์เกียรติพับลิชชิ่งนะคะคุณกวินโรจน์รัตนวานิช Digital Manager บริษัท Dream Express Dex จำกัดค่ะและคุณคม กุญชร ณ อยุธยาเจ้าของเว็บไซต์ Cosplay PropsOps CosplaySite ค่ะ กลับเรียนเชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะบนเวทีด้วยค่ะ แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะและก็สำหรับคอมเมนต์จากคณะกรรมการวันนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้น้องๆทุกคนนะคะได้กลับไปพัฒนาตัวเองแล้วกลับมาอีกครั้งเพื่อมาคว้าชัยชนะให้ได้นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเชิญน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะประกบด้านข้างได้เลยนะ ถือว่าวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับการประกวดคอสเพลย์กลางปีในปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาเป็นแบบประเภทเดี่ยวค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเราได้เห็นถึงการแสดงที่ค่อนข้างหลากหลายเลยบางคนมาก็มาใน inner ของตัวละครเลยบางคนมาเป็นแบบว่าแนวร้องเพลงนะคะ เป็นอนิซองมานะคะ หรือบางคน บางท่านนะคะก็ เป็นโชว์ dance นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ค่อนข้างหลากหลายจริงๆนะคะ เราไม่ได้เห็นอะไรที่แบบหลากหลายกันอย่างนี้มานานแล้วนะ สำหรับน้องๆนะคะที่เข้าประกวดในวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รางวัลไปแต่เชื่อว่าวันนี้น้องๆได้ประสบการณ์ที่ดี อย่างที่ทางด้านของคณะกรรมการทั้ง3ท่านได้แจ้งไปนะคะว่า จริงๆเวทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ มีการใช้กฎกติกานะคะของ World Cosplay นะคะ World Cosplay Summit มาใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับเวลาในการ set up จับเวลาน้องๆบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีการ set up จับเวลาแบบนี้ด้วยหรอนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น้องๆจะได้มาสัมผัสแล้วก็ได้นำไปเป็นประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองเพื่อ ในอนาคตข้างหน้านะคะน้องๆอาจจะ ก้าวเข้าสู่การประกวดในรูปแบบของ World Cos ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ได้ให้น้องๆเนี่ยได้สัมผัสกับการประกวดในรูปแบบแบบเป็น mini World Cos ซึ่งต้องบอกว่า World Cosplay นะคะอ่ะขอเฮเฮหน่อยนะคะเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วเฮค้างไว้หน่อยนะพร้อมนะ1 2 3น้องอาจจะไม่กล้าเฮออกมาเสียงดังนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่อย่างที่แจ้งไปวันนี้นะคะสบายใจได้เพราะน้องๆทุกคนได้ตรวจนะคะ ATK ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะขออีกหนึ่งรอบนะคะ inner มาเฮแบบไม่ต้องมีเสียงแต่ขอ inner เต็มๆนะ1 2 3เฮ น้องอาจจะเฮให้เราไม่ได้เดี๋ยวเราเฮให้น้องเองแต่ขอ inner มา วิดีโออีกหนึ่งรอบวิดีโอคือสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะคะเฮแล้วแบบมี action ได้นะพร้อมนะ พร้อมนะ1 2 3เฮ inner มาเลยเล่นกับกล้องได้เลย ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะดร.ภาสกรประถมบุตรนะคะรองผู้อำนวยการใหญ่ฟีป้านะคะที่ให้เกียรติในการขึ้นมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะและต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพิทูล ตีรพัฒนพันธ์นะคะ editor จากวิบูลย์กิจพับลิชชิ่งนะคะคุณกวิน โรจน์รัตนวานิชจาก Digital Manager จากบริษัท GM Express Tech จำกัดนะคะคุณคม กุญชร ณ อยุธยา เจ้าของเว็บไซต์ Cosplay PropsOps CosplaySite นะคะ และก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง 18 หมายเลขค่ะ